สวัสดีค่ะพี่น้องผมช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ ไอ้ข่อยต้องไปหาหมู่ฮะ
พ่อไม่หรอก
มันเอาขึ้นรถบ่ได้
นี่พ่อไม่หรอกใช่ไหม
มันเอาขึ้นรถบ่ได้
แตงโมจ้ะ
โอ้แตงโมแตงโมโอ้ย
ใจครับใจ
พุ่นเด้โอ้ยอย่า
อันหลวกก็มีแล้วก่อนจานหลวกเลี้ยงมา
โอ้ยอย่าเปิดเลยนี่อย่าเปิดแล้วขอร้อง
นี่ตัวหลวกอ่ะตัวหลวก
แม่พุ่นน่ะ
นั่นน่ะมันเบิดสะก่อนถอน
อีหยังอีก
ว้าวสวัสดีค่ะ ที่ว่าวันนี้เรามาบ้านใคร
เออเรามาอ่างแล้วว่างหันก็ยังมาขอบคุณค่ากาแฟจากแม่ดาค่ะก็ยังว่า
ไปว่าเรากินเองนะ
เบิดเดียว โอ้ยลูกเขยอิหยังจังบ่ดีแท้
ฮะ มาตัว
มาตัว ง่วงนอนมาซ่าน
บอกว่ากากหานอน
อีหลีมิดอิมซิมอยู่
ได้ลุง กาวเดือนแก้วกำลังตื่นครับนอนแต่
สวัสดีค่ะบอส
โอ้ยว่าดีเลยถอจะมาหอดจากโมงไอ้ลูกพี่ เจ้าอย่าไปอยู่ทางนั้นเจ้าอย่าไปอยู่ทางนั้นมันแหละเจ้าต้องไปอยู่
ลูกก็แล้วยางมวยนี่แหละมันอยู่น้ำอยู่เมื่อกี้นี่
ดี เออโอ้ยเออเออเออสวัสดีค่ะ ฮะเออโอเคเออเออพอได้อยู่เจ้าอย่าไปอยู่ทางผุนมันแหละ
สุดยอดของความยอด
อืม
แกอะไรกันที่เก่าหันละ
ตี
มึงสิยับมาหยังมึงก็ไปอยู่บนตัว
เอาคนกับห้อนแดดเนาะ
ผู้ใดมานั่งคือจะ
สั่ง
หลาย
เอา รอดบ่ลูกพี่ไอ้
เรียกว่าถือก็จะเป็นไปทั่วตัว
ตี
เสือที่เพื่อน
ว่าเป็นหยังดอกพูดถึกไรอยู่
พูดถึงเพื่อนคอยแล้ว
ฮะ
ข่อยมากินแตงโม
มาหอดจักโมงกว่าบ่า
4 โมงเช้า
4 โมงเช้าข่อยมาหอด9 โมงกว่าๆเกือบ4 โมง
เขาเอามาให้
ข่อยง่วงนอนบักคักข่อยล้มหัวลง ข่อย <laughs> หัวจะฟื้น
เจ๊เขาโกเจ้าของไว้เนาะจะเป็นบอกที่เจ้าของที่มันถนัดคักเนาะ
เออ
ขับรถหมด
เนี่ย
เปิดให้เขาได้แม่
โหตัวเฝ้าอยากมาหอดอยากเฝ้าอยากนอนเร็ว
ปีได้เดือนนึงก็ยังมาเปิดเพลงอายุ
ๆอยากเฮ็ดคลิปจนว่าเฮ็ดบ่ได้
ปีเนี่ย
ง่วง
ไปนอนสองหีบ2 ชั่วโมง
โอ้ยได้เลยข่อย
หวงแห้ง มันเหนื่อยเหนื่อยอยู่
คันมันไกลกว่านี้มันพูดแล้วภาคกลางทางพูดแล้ว บอกเลย มื้ออื่นเออมื้ออื่นอีก200กว่าอีกติ
ไปเซ็นเนี่ยไปขอนแก่นบ่
ไปบ้านบ้าน
มือขอนแก่นบ่
แม่นอนบ้านจังได๋
เงินคนฟังเด้อ
อุ้ย บอกว่าจะเปิด เนาะอยู่ใกล้ๆนี่แหม่
นี่คนเปิดนี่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 
เออคันนี้ละเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
เออเดี๋ยวเขาแบ่งลวก
มาจูนแท้ เอาจังไหนจังลงแล้วแถวลงพร้อมข่อย โอ้ย
กิน
พูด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 
ฮะ
ย่างเข้าไป
เนื้อวัวเนื้อควายก็มีเนื้อหมู
แม่นบ่ เฮ้ยพ่อกินแล้วเด้เนาะ อัน ลุงพ่อปาดจักอันเราไป
ยังเลยครับ
คือสิยังคือเลี้ยงหุยๆอยู่หื้อห่อให้ก็ได้ห่อให้แน่ เอาผู้อยุนอันหลังเวทีตาเป็นกรอบอยู่
บ้านเจ้าภาพ
เออไว้
อยู่หลังเวทีก็ไปกินมาเจ้าภาพ
เอาก็เจ้าก็ว่าอั่นอยู่หลังเวทีบ่มีแนวกินพะน่ะ อีหลี โดมสีมานี่เสียง
ครอบครัวตัวก่อน
เออครอบครัวตุกข่อยมันเป็นครอบครัวใหญ่ตุกข่อยต้องห่อถามลูกพี่นี่เห็นว่านี่ถามลูกพี่โลด
ผู้บสนับสนุนการห่อ
นี่ขึ้นไป
โอ้ยข่อยความหวังของหมู่บ้านเนี่ยอ้ายซุมื้อเนี่ยลูกพี่เอกน้องคู่แล้วเอาแนวกินไปฝากไว้แล้วหูว่าครอบครัวเฮามันใหญ่ <laughs> ว่าสิแตก มาสูนแท้ เป็นบุญไหว้ไฟกับตาซะบัดนี้
นี่มันหวาน
อืม
ไม่เหลืองมันบ่
แม่น
ในที่สุดก็มีคนได้เฮ
เอาลองไปปลูกมันกันนะบ่
เตือกน้ำเขาอยู่บ่ ถือว่าเป็น
ชื่อเป็นยุคซื้อก็บักเตยอยู่ดีกันใช้เงินพันหน้าที่สุดท้าย
ตี
ซื้อเลขที่บาท00
โอ้
ที่บาทซื้อเลข
โอ้
ก็คิดว่าเดี๋ยวของ เวลาเขาอ่ะนะเขาไปเดินไป
อุ้ยเอาไปล้วนนี่เป็นหยังนี่
ออกน้ำเลยกับหัวนี่
ไอ้ยาแต่หึงอ่ะ
กินสู
กินซุปป่ะ
เนื้อหยัง
กินซุป
มันนี่โดนเบิดติดแล้วกัน
เออว่ะไม่ไงโดนมดจิตว่ะอีหลี
เราเคยกินซื้อดอก
โอ้ยอันนั้นแหม่งัวหรือหมูนั่นอันที่อันลุงเราอย่าง หมูได้ล่ะ
พ่อเอ้ยเจ้าคือยังเป็นตาหักแท้บัดนี้
ยำให้เราได้แล้วเหรอเรายำบ่ขาดเลย
โอ้ย
ระวังขอเจ้าไม่ได้ผิดก็กัน อัน2 นาทีครองยังมาคุย
ว้าย
ว้าย หูว่าละ
อืม
รุ่นไหนแล้วนี่
จับเบิ่งกับหูติ
เขากินเท่ากิน
อืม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 
เจ้าบ่ทันเพิ่นสั่นแล้ว2 นาทีครึ่งเจ้าว่าเมื่อย
เออนี่เด้ลาบหมูนี่เด้
เจ้าลองเบิ่ง2 นาทีครึ่ง
เราบ่หยุดเบิ่ง
เรียนกันเบิ่ง
แต่บนตายไว้เตะที่เขาบ่
มันละเมื่อยสิจังแท้
โอ้
อุ้ยก็เลยมืด
รับอีกตัวนึงเอากุญแจ
ๆใส่
ยายรับโทรศัพท์
บ่ได้ล็อก
เอาติ
เออบ่ได้ล็อกไปลืมเขา
โทรศัพท์ไปเครื่องยาย
เราว่างแล้ว เอาโทรศัพท์อิหยังคือดัง
เนี่ยหาเขากินย่างนี้อีกล่ะ
เราไปเอาโทรศัพท์เราสิไปรับโทรศัพท์ยาย แม่เราเจ้าคนตัวคนเดียวอ่ะ
บ่แม่นตัวคนเดียวเด้
<laughs> อิหยังกัน
เราแค่ทองแค่เมียเรากินบกม่วงมันหลายหน่วย
<laughs>
เราไปไข่ไว้ให้หลายหม่องนี่
หยอดไว้หมองหันหยอดไว้หมองนี้สิ
เดี๋ยวเราไม่ได้
มึงเดี๋ยวนี้แสงมึงแสง
<laughs> เดี๋ยวมันบอกมันหัวแบบสะใจมากเลยไหน
ว่ายมั่ว
<laughs> มันสวนเด้อ
ทำท่าตีมีดรุ่นมือฟักเขา
ไปเร็วเดี๋ยวว่ะ
<laughs> โอ้แน่แน่
บ่เข้าซ้ กินเรื่อยๆเลย
เอาไม่ได้เว้าเล่นเด้นี่ห่ออีหลีเด้เนี่ย ห่อไปฝากแม่ยายโดมผู้เฒ่ามีเฉาหยำเราอยู่ หน้างาน มาจั่งใดเราเฮ็ดเวียก เรากางเต็นท์ ลูกเราหลาย
เดี๋ยวห่อก็ได้ดอกเดียว
กินก่อน
บอกให้บอกให้ก็แตกยังก็นี่
โอ้ยนั่นเออเออเออ
บอกดีๆก็ได้ดอก
จักบาทดูเออจักบาทดู
เห็นว่าข่อยว่าหยังได้ก็ว่าข่อยไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
เออ
ห่วย ข่อยมีพ่อมีแม่เด้
เออ
ว่าพ่อข่อยตายก็สิรังแกข่อย
เออเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเคมาถือโทรศัพท์ไปเนี่ย <laughs> บ่มันสิได้แล้ว
เอามาเอาขึ้นมา
มันสิได้โอ้ยบักทองขาวแม่จะว่าไปหมุนอีหยังมาแหม
เออมันสิหยอกเฮาบอกกันไว้ก่อน
อีไอ้ยา ปาด
เอา
บ่แม่นพี่ของเรา
เขามาอ่านได้บ่
อันนั้นของอ้าย
ผู้หวังดีมาแม่
หวังดี
ลงรถมาว่าสิมาหากินข้าวอยู่บ้าน หมู่จากบ้านอุ้งอิงบ่เจ้า
อืม
เดี๋ยวนี้เบิ่ง YouTube ไปแล้วเด้
คือบ่
ครับว่าให้แหน่
อยู่บ้านอีหลาอุ้ง
คือบ่
ก็อยู่
อิง
บ่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม
กินนี่ล่ะซั่นเดี๋ยวบ่ต้องจิ้มพอแล้ว
ว่าสิเว้าให้ฟังว่าสั่งเขาเฮ็ดอันโอ้
กินกับข้าวนอนๆอุ้ยใส่ละ
บ่ต้องห่วงดอกแม่เอ้ยลูกเคยเบิ่งดีอยู่
คนมักดี
อันสั่งเขาเฮ็ดคอกไก่แม่
มึง โอ๊ย
เดี๋ยวอีกหน่อยหนึง
อย่าให้เขาย่องกะว่าแน่จ้ะเอออ้ายสิย่องอยู่ดอกล่ะ
ได้ยินข่อยบ่
เออแซ่บหลายเป็นตาได้เมียอยู่ซะ <laughs> ปาดเพียปาดบ่แม่นกวางเขาเด้กวางเขาบ่กล้าเว้าแรงเขาเจ้าสิด่า
ได้ 8นาทีกัน สิเว้าสู่ฟังว่าอันให้เขาอันเอากระท่อมหลังนั้นมาเฮ็ดคอกไก่
<laughs> แซ่บอะ อืม
สิสั่งอันสิไปซื้ออัน
ยกของหั่นนะ
ไม่เคย
ตะข่ายเหล็กมาล้อมดีๆแล้วก็เฮ็ดกุญแจนะ
อืม ฮะ
ตะข่ายเหล็ก
สวัสดีค่ะ
มัน สิเข้าไปได้ตะข่ายเหล็กเหรอมันเข้าบ่ได้
มากินข้าว
แล้วก็เฮ็ดกุญแจล้อม
มากินข้าวนำกัน
แล้วก็
แน่
เขายายดวน
ไปหากินไก่กับข่อย
เอากระท่อมหลังนั้นลงมาเลยเอาเสาปูนเฮ็ดแม่บ่ได้เอาเสาไม้
หลังบ้านที่ละ
โอ้ย เพิ่นพากันไปอยู่กับท่อมหลังบ้านแล้วบัดตื้อ
เอาเสาปูนเฮ็ด
โอ้รีสอร์ท
มีสดกันนะ
รีสอร์ทนั่นจ้ะ
ไปจ้องว่าท่านกันแล้ว
เฮ็ดหม้องเก่ามันล่ะแต่ว่าเอาเสาปูนเฮ็ดเลยแต่ว่าเสาไม้
เออเลิศๆเอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขออนุญาตกินข้าวก่อนค่ะพี่น้องจั่งขึ้นใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ตะไคร้ เอาเหล็กล้อมเลย เอา